รอบรองคู่แรก เค ที พี เอาลูกนี้ครับเลย โอ้ ลูกนี้นะครับกรรมการเป่าเล่นแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เอามันจะมันจะไม่ติด
นะครับขึ้นนำไปแล้วครับ เอามา เอเจ ฟาร์ม มา ตั้งมาใหม่ครับของ เอ เจ ฟาร์มยังเลาะถึงอยู่ครับหมายเลขแปด ขึ้นลูกนี้ยัง ยิงลูกนี้เอาเข้ามือผู้รักษาประตู ตั้งมาใหม่ครับโอ้ลูกนี้ไม่ทันครับเป็นบอลของ เอ เจ ฟาร์ม เปิดมาลูกนี้โอ้ยเข้า ไม่ถึงนะครับ เกือบครับเกือบ
บอลเราเตะบอลเร็ว
เป็นบอลของ เอ เจ ฟาร์มอีกครั้งครับหมายเลขแปดครับเลาะเลาะเอา จิ้มมายังครับยังไม่เอาครับเตะอัดลูกนี้ยังเตะออกไปได้ระวังมือนะครับ
เข้ากลางมาใกล้
มาตั้งมาใหม่ครับเอาสกัดออกไปได้
ก่อนยิงก่อน
ไหลหลังมาแล้วก็ผู้ทำยังเซครับเกี่ยวออกมา บอลตกมาเข้ามือผู้รักษาประตูของ เอ เจ ฟาร์ม
จัดเลยจัดเลยจัดเลยนะจัดนะ
มาเอาออกไป ที ที พี อยู่ในเจ็ด
เดินเลยตัวนั้น
มาครับ ผู้ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับ น้องไออุ่นกับน้ำแข็งเปล่า นะครับมา เอาลูกนี้กินเข้ามามาเข้าทางกัปตันทีม ลูกมา ตัดเอาลูกนี้ลงมาใหม่ในบอลเลยครับเล่นไป ลูกอยู่จ่ายกลับมา มาเข้าทางผู้เล่นของเอเจฟาร์มครับถ่ายมาด้านข้างลูกนี้เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วจ่ายโอ้ยสกัดลงไปได้ครับยังเป็นบอลของเอเจฟาร์ม ก็พร้อมแล้วก็มาเซ็นชื่อนะครับทำการแข่งขัน
เดินเดินเดินมา
ยกมาเอาลึกมาถึงผู้รักษาประตู
ออกไว้มา แจ้น่ะแจ้น่ะแจ้น่ะ
มา เลาะมาลูกนี้มาหน้าจอยังสกัดไว้ได้ครับเอา เกือบครับเกือบแล้ว ไหล มายกโด่งโด่งตั้งก่อนหนึ่งครั้งเกี่ยวบอลลงมา มีปั๊มที่บอลครับ
คนล้วนๆอ่ะ
โอ้ จิ้มแล้วยังติดผู้รักษาประตู ครับนักกีฬานะครับก็ สมควรใส่ถุงเท้ายาวนะครับผมประกาศบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ต่อไปจะไม่ให้ลงสนามนะครับ ถ้าจะให้ดีด้วยสนับแข้งนะครับเพื่อ save ตัวเอง ถุงเท้ายาวแล้วดึงลงกับถุงเท้าสั้นมันคนละแบบนะครับ ทุกคู่นะครับในคู่ต่อๆไปนะครับ อ๋อ ก็ถ้าจะให้มันเป็นสากลมันต้องเริ่มจากระเบียบวินัยของนักกีฬาเนี่ยครับแล้วก็ยิงมา
ลอยหน่อยเฮ้ย พี่ยังมาหรอ ไกลเลยไกลเลย
มาลูกนี้สกัดโอ้ออกไปครับ
เดี๋ยวเราครับตกกระแทกหน้าที่มีไก่บังอ่ะ
เป็นลูก corner ครับ
ไปเลยไปเลย
ยกมาติดต่อติดพวกเดียวกันครับยังเป็นบอลของ เค ที ที ยู ในเตะแล้วลูกนี้ลงไปสองแล้วหักมาลูกนี้ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพร้อมกับขอเวลาของ เค ที ที ยูไนเต็ดครับ
เขาฟรีผ่านที่บาทแม่งเชื่อที่บาทแม่งได้เลย
เอา ไปครับกลับมาเท่ากันแล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ เจ ฟาร์มชุด สีหนุ่มลายไฟ กลับมาลายขาวน้ำเงิน เค ที ที ยูไนเต็ดมาแล้วครับหลุดมาโอ้ลูกนี้เตะยาวไปครับไม่ถึงผู้รักษาประตู
ตังไม่จ่าย
เด่นจากผู้รักษาเตะมุมครับ ไหลมาสั้นไปทิมออกไม่ได้
เฮ้ยน้ำหนักบอลน้ำหนักบอล
ด้วย
มันเอาบอลลงก็คือตอนนี้
แดดแดดแม่งฮอนน้ำ
อ๋อ
นี่แดดคน
มาตั้งกันใหม่ครับ เค ที ที ออกหลังไปผู้รักษาประตูของ เอ จี ฟาร์มครับจะได้เล่นมาลูกนี้ มาทางด้านซ้าย เลาะขึ้นมาผ่านมาครับลูกมาสามตัวหนึ่งทำไมอู้ย้อนหลังไปที่ครับแต่ยังได้ลูกจิ้มได้ลูกหลังเลยเซฟได้สกัดออกไปได้ครับโอ้ยเอา
ไปแจ๊ดมาหันนอกเลย
ไปแล้วครับลูกบอลไปแล้วครับ ครับรบกวนเก็บลูกฟุตบอลด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับวางไว้เลยครับ ขอบคุณครับ
ไกลเลยไกลเลยไกลเลย
มาครับของ เอ จี ฟาร์ม มาลูกนิ้ว ผ่านหน้าประตูครับเกือบครับเกือบ
ตรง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 
สวยสวยนะสวยลงมาโกนลงมาโกน
โกนะ
บอลตัวนึงเลยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เอาลูกนี้จิ้ม มายังติดอยู่ครับ ยกลงลงมาลึกเข้ามือผู้รักษาประตูเตะสวนมาหมุนปิวแล้ว เกือบครับ เป็นลูกเล่นจากประตูเหมือนกัน
ห้าสองเลย
ประตูของเอ จีฟาร์มโยนมา
แล้วไงแล้วทำไม
ลูกนี้ทัดผู้รักษาประตูครับเป็นลูกเตะมุม
เก็บปูนไว้เก็บปูนไว้เก็บปูนไว้ โอ้ทำมันมา
ไปเลยน้องไปเลยไปเลย ไปเลย
ไหลมาลูกนี้แตะนี่มาแล้วยิงโอ้ประตูยังเซฟไว้ได้ครับ โยนมาโอ้เกาะไม่อยู่ครับออกไป
มีบอลก่อนยังไม่ต้องรีบ บอลไป
เป็นบอลของเอ จี ฟาร์มจูเนียร์ครับ โอ้มาหลายรุ่นเลยครับ
ไกลไกล
จากเราเป็น
ไกล
ไทย
ไกล
ส่วน เค ที ที น้องวิทยาคมจับเมืองคงยกมาลงไปครับ เดี๋ยวในตรงจุดนะครับ
เปลี่ยนเป็นในตรงจุดที่หลังเป็นในตรงจุด
มา
ตัวดีกูมาแล้ว
เอายิงมาลูกนี้อย่างเข้ามือผู้รักษาประตูโยนมาลูกนี้อู้เกี่ยวไม่อยู่ครับออกหลังไป
เหนื่อยยัง เก็บบอลก็เล่นบอลดิเก็บบอลเร็ว โอ้ตัวดีกูเหนื่อยแล้ว ตัวดีเอาหน่อยตัวดี เอาเร็วเอาเร็วเครื่องติดแล้ว
มา เลาะถึงมาเอาติดเป็นบอลของ เค ที ที ยูไนเต็ดที่มาเลยจริงๆลูกนี้ผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ครับยิงซ้ำอีกครั้งออกไป
เดี๋ยวเราขอขอสอง
ครับคู่ต่อไปก็มาเตรียมตัวเลยนะครับมาเซ็นชื่อ ทั้งสองทีมเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไหลหลังมาแล้วลูกนี้กดแล้วซ้ำตรงนี้ยังติดบล็อกยิงครับโอ้ประตูยังเร็วอยู่ครับ เป็นลูกเตะมุมครับ มาเลยนะครับระหว่างน้องไออุ่นเอฟซีกับน้ำแข็งเปล่าครับ มาเซ็นชื่อเลยนะครับ
ก่อนก่อนก่อน
เอามา ยิงโออกไป
หน้าประตูดิหน้าประตูดิมึงบังประตูไว้
โยนมายังสกัดไว้ได้ครับ
ใส่ไหม
ของ เค ที ที บอลของ เอ จี ฟาร์ม
เออน้ำมันตัวเขาเกียดไป
เลาะเลาะเลาะมาจิ้มปูลูกนี้ไม่ทันครับ มาเข้า โอ้ออกไป
แจ๊ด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 
เป็นบอลของ เอ จี ฟาร์มเอาสเต็ปดีที่เดียวครับไหลหลังมาลูกนี้ยิงออกไป เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเวลาแรกนะครับ โยนมายังสกัดไว้ได้ เอ จี ฟาร์มเอาหลุดมาแล้วทำ ยิง แล้วก็
เฮ้ย หนังเอา ยับยับยับขาเลยยับขาเลย
กลับมา ถึงเวลาหลัง
ไป
เอามา เอ จี ฟาร์มครับชุดดำลายเครื่องบุกจากซ้ายไปขวา เค ที ที ครับมาลายขาวน้ำเงินบุกจากขวามาซ้าย มาตั้งกันใหม่แล้วครับติดมาโยกเข้าซ้ายแล้วลูก นี้ไหลมา ครับ ขึ้นนำไปแล้วครับโอ้กัปตันทีมครับ ดู ตกแขนสองคนครับคนหนึ่งตกแขนคนหนึ่งตก
ไปเรื่อยตัด แจ๊ดแจ๊ดยืนหัวบอตัดในแดน
เออเอาคาเสือลูกเสือมาใส่ เป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับ
ในแดนในแดนในแดนไม่ต้องไปเดินเขา
ครับเอา
เขาตีบอลหาเราเองเดินเดินเดิน
ครับของ เค ที ที
ตีบอลหลังเลย เดินเลยเดินเลย
ยิง ข้ามออกไปครับ ออกมา
บอลบอล
ต่อมา ไหลมาลูกนี้ครับลึกมาที่ลูกนี้ประตูออกไม่ทัน ขอบคุณในความพร้อมในคู่ต่อไปนะครับ มาตัวหลักฐานเรียบร้อยไหลมาโอ้ยลูกนี้ข้ามไปครับ โอ้ขออภัยนะครับที่ติดกับสนามครับ ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเป็นห้องแถวของบริษัทเมืองไทย เอามา
เจ้าเห็นมีเป็นนามก้อนนี้เลยงานนี้เลยมันเตะบอล
ตั้งกันไหมครับยกมาที่ด้านข้างลูกนี้จับแล้วลึกไปเป็นบอลของ AJ ฟาร์มนะครับโอ้สเต็ปดีทีเดียว มาครับให้แล้วเคลื่อนวน มา AJ ฟาร์มครับโอ้ย ยิงลูกนี้ อัดไปครับ โอ้ปีนี้ทีมจากลำเขมรชัย มาแรงนะครับ
ไปเลยน้องไปเลยไปเลย
สอง ไหลมา ครับเรียบร้อยครับขยับไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง เอาครับอ่าเป็นบอลของ เค ที ทีครับยังมีเวลาครับ มาลูกนี้ยิงเร็วทีเดียวลึกมาถึงผู้รักษา ประตู ได้ครับเอาไปมาด้านข้างครับมาอีกครั้งครับคิวอู้ลูกนี้จะไปนิด ออกข้างครับออกข้างเล่นจากเส้นข้างครับ เค ที ที มา
เดินน้องเดินนะจ้องนะจ้อง
เอาหักมา ลูกนี้โอ้ยออกไปครับ เป็นบอลของ เค ที ที
ครับ ครับ ครับเวลาหน่อยครับเอาเวลาหน่อย
เอาไป
ยก มาออกไปครับ
เอ้ยกลัวได้ตัวไอ้เบิ้งเสือ
มันหนามึงมาวะ บอลเซน
มาครับเอา ยกมา ของ เค ที ที เจ็ดโอ้ย ลูกนี้ โอ้สกัดครับเป็นฟาวล์รวมครั้งที่หนึ่งครับ
ตั้งกำแพงนะ
เฮ้ยเด้งเด้งมึงลองจี้ประตูเด้งไปมายิง ไปมายิงเด้ง
ขนาดไปเลย
จับจับ
หลอกหลอกต้องให้จ้าบักแจมต้องให้บักแจม
โอ้ระวังครับระวังระวัง นะครับเอาดูนะครับดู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 
จังหวะบอลจังหวะบอลจังหวะบอล มามาครับมาครับมา
นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นวิ่งชนกันครับ
จังหวะบอลแม่เหรอ
เดี๋ยวนะครับดูดูนะครับเอาเช็คเช็คก่อนนะครับเช็คก่อน ไม่ไหวบอกนะครับไม่ไหวบอกนะครับเพราะว่าเข้าที่หน้านะครับศีรษะ นะครับ เค ที ที มา โอ้จับไม่อยู่ครับออกหลังไป มาของ เอ เจ ฟาร์ม มาเอาหักหักมาหน้าจอชิปโอ้ยเกือบครับเกือบครับ ชิปแต่ยังไม่หายครับลูกนี้ มา เข้าทางของ เอ เจ ฟาร์มระวังนะครับมือไม่ดึงชิปมาลูกนี้ยังอยู่ครับ เอ เจ ฟาร์ม ยังเลาะยังคืนยังเบียดยังแย่งกันอยู่ครับโอ้ยลูกนี้ ฟาวครับฟาวหักครับ มา ตั้งมาแล้วครับของ เอ เจ ฟาร์มค่อยๆหลับเลียงลงมาหมายเลขสิบเก้า
ใกล้ใกล้เอาเลยใกล้
ลงลงลง ยามยาม
เฮ้ยแม็กโยกไป
ไอ้ตังไป แล้วขันหน้าใส่เลยแม็กคือก็เลี้ยง
อะไรใส่เลยอ่ะ
โอ้ฟาวครับเอาระวังระวังครับ
แม็กเอ้ย
มึงไปผาเลยเลยไปผาเลย
เลิกไว้เขาเขาหัว
เฮ้ยบังบังบัง เอาเลยตอนนั้นแม็กเอาเลยใส่เดียวกันมันกันได้
เป็นลูกฟรีคิกของเคที
เฮ้ยแม็กเอ้ย
ที
โอ้อยู่ทางเจ้าของว่ะโอ
พักตัวให้ได้ระยะนะครั้บ
ยอยู่ฟังกูเจ้าของ อยู่ฟังกูเจ้าของ
ลูกนี้เอา ยิงมาออกไป บอลโยนมาลึกมาเข้ามือผู้รักษาประตูเตะดุงดุงสวนมาโอ้ไม่ตรงครับ
ไปผาจุดยังไม่เรียนในผาจุดเป็น
โอ้ยบอลเป็นไงครับพัดแล้วเข้าไปที่เสาสองครับขยับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่ง
บอกกรรมการเนี่ยบอกกรรมการ
ครับเอา ยืนอยู่หลังเขตเทคนิคนะครับสำหรับตัวสำรอง เส้นสีเทานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ในเขตได้ไหมในเขตได้ไหม ในเขตไอ้เดี๋ยวเป็นที่นี่เดี๋ยว
เอา โอ้ยลุ้นออกไปครับ
ยิง
โอ้ ลูกนี้ยิงไกลครับ
มายี่สิบ
เอามา เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับสัญญาณก่อนนะครับ เล่นใหม่ครับเล่นใหม่ เค ที ที เล่นใหม่ครับ เอาเล่นมายิงโอ้ลูกนี้ยังครับยังยังประตูทำเสียวครับตั้งกันใหม่ ของ ตรงนี้เป็นบอลของ เค ที ที ครับ ต่อไปมาเตรียมความพร้อมเลย มาครับเข้าทางของ
บอลจ้า
ยกมายังติด เค ที ที ครับ มา มาอัดยังเบียดแย่งกันอยู่ครับ เอ เจ ฟาร์มหักออกไป
เจ๊เจ๊หอยเลยหอยเลย จัดจัดจัด นี่เพื่อนตั้งบอลให้กองดิ
โอ้ย
โอ้